คราวนี้ครับเราจะมาดูความแตกต่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นครับเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างการบริหารที่เป็นโครงการกับการบริหารที่เป็นงานปกติ นะครับ ผมหยิบยกมาให้เห็นนะครับ5มิติด้วยกันนะครับว่าให้เห็นความแตกต่างชัดเจนมิติของช่วงเวลามิติของการใช้ทรัพยากรมิติของทีมงานที่เกี่ยวข้องมิติของความชำนาญรวมถึง ความขัดแย้งที่มักเกิดขึ้นในโครงการนะครับ ในมิติของช่วงเวลาครับการบริหารงานปกติเนี่ย มักจะมีความต่อเนื่องครับอย่างเช่นเราทำบัญชีก็ปิดงบทุกเดือนเดือนนี้ปิดงบเสร็จเดือนหน้าก็ทำใหม่สิ้นเดือนปิดงบใหม่สิ้นเดือนปิดงบใหม่สิ้นไตรมาสปิดงบใหม่สิ้นปีปิดงบใหม่ต่อเนื่องไปทุกปีจะซื้อก็มีความต่อเนื่องครับงานผลิตก็ต้องผลิตอย่างต่อเนื่องจบออเดอร์นี้จบ batch นี้เราผลิตใหม่วางแผนใหม่เพราะฉะนั้นมีความต่อเนื่องไม่มีการกำหนดสิ้นสุดชัดเจน แต่ถ้าเป็นงานโครงการนะครับจะมีระยะเวลาเริ่มต้นและสิ้นสุดที่ชัดเจนนะครับเริ่มต้นโครงการเมื่อไหร่โครงการต้องสิ้นสุดเมื่อไหร่ใช้เวลาแค่ไหนนี่คือความแตกต่างแรกนะครับ ความแตกต่างที่2คือในเรื่องของการใช้ทรัพยากรนะครับการบริหารงานแบบปกติเราจะมีการใช้ทรัพยากรอย่างต่อเนื่องพนักงานที่ทำงานนี้ก็ทำงานทุกวัน อุปกรณ์ที่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้เครื่องจักรคอมพิวเตอร์รถโฟล์คลิฟต์รถส่งของเครื่องจักรต่างๆอุปกรณ์ต่างๆก็ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของวัสดุ raw material นะวัตถุดิบต่างๆก็ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่พอเป็นงานที่เป็นโครงการเนี่ยมันต้องใช้เวลาแค่ช่วงหนึ่งครับแล้วเราก็ต้องสิ้นสุดนะซึ่งของบางอย่างก็ต้องส่งคืนอย่างเช่นเครื่องจักรเราใช้จบโครงการเราก็ต้องส่งคืนทางฝ่ายผลิตส่งคืนทางร้านค้าคนที่เราดึงมาทำโปรเจกต์พอจบโปรเจกต์ปุ๊บเราก็ต้องส่งคืนแผนกนั้นๆเพราะฉะนั้นมันมีเวลาสิ้นสุด นะครับ ในมิติของทีมงานครับการบริหารงานปกติเนี่ยทีมงานค่อนข้างตายตัวครับเราจะรู้เลยว่าบัญชีต้องติดต่อใครการเงินต้องติดต่อใครเพื่อนร่วมงานเรามีใครบ้าง แต่พอเป็นงานโครงการเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนครับ ในโครงการหนึ่งเราอาจจะทำงานร่วมกับทีมนี้แต่พอไปอีกโครงการหนึ่งอาจจะเป็นทีมอื่นนะครับจะซื้อที่ทำกับเราบางโครงการก็อาจจะเป็นคนละคนบัญชีอาจจะเป็นคนละคนนะครับและ ในแต่ละช่วงเวลาก็ไม่ได้ต้องใช้ทีมเท่ากันหมดช่วงเริ่มต้นเราอาจจะยังไม่ต้องมีฝ่าย warehouse ยังไม่ต้องมีฝ่ายผลิตอาจจะมีแค่ฝ่ายจัดซื้อก่อนแต่พอโครงการเริ่มไปปุ๊บก็จะเริ่มมีคนต่างๆเพิ่มขึ้นเข้ามาแล้วก็ช่วงท้ายใกล้ปิดโครงการบางคนที่หมดหน้าที่จบฟังก์ชันจบขอบเขตงานตัวเองก็อาจจะออกไปก่อนเพราะฉะนั้นมันมีความเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์นะครับ รวมถึงความชำนาญของทีมงานครับในการบริหารงานปกติเนื่องจากมันเป็นงานต่อเนื่องเราเลยใช้คนที่อาจจะไม่เชี่ยวชาญหรือเชี่ยวชาญก็ได้อาจจะรับคนใหม่เข้ามาแล้วเรียนรู้งานสัก3เดือนแล้วก็ให้เขารับผิดชอบงานทำ report งานทำจัดซื้อก็ได้ แต่พอเป็นงานโปรเจกต์งานโครงการที่มันมีระยะเวลาสิ้นสุดชัดเจนเราอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอสำหรับการ train คนการเรียนรู้งานเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องคนที่ทักษะแล้ว IT ก็ต้องเอา IT ที่ทักษะเชี่ยวชาญจะซื้อก็ต้องเอาจะซื้อที่เชี่ยวชาญฝ่าย QC ก็ต้องฝ่าย QC ที่เข้าใจงานฝ่ายดีไซน์ก็ต้องมีดีไซน์ที่เชี่ยวชาญงานเพราะฉะนั้นเราจะเอาคนที่ทักษะแล้วมีทักษะอยู่แล้วเข้ามาเพื่อ ให้มันสอดคล้องกับเวลาที่มีรวมถึงมิติสุดท้ายคือเรื่องของ conflict หรือความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วงานปกติเนี่ยจะมีความขัดแย้งค่อนข้างน้อยเพราะทุกอย่างค่อนข้างลงตัวเราจะรู้เลยนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยฝ่ายนี้ต้องมี Conflict และต้องขัดแย้งบัญชีต้องตามเอกสารและฝ่ายจะซื้อเดี๋ยวต้องตามตรงนู้นและฝ่าย QC ต้องมีการตรวจสอบต้องมีการ reject งานและฉะนั้นมันค่อนข้างตายตัว แต่พอเป็นงานโครงการครับความขัดแย้งค่อนสูงครับเพราะ 1 คือเวลามีจำกัดทุกคนอยากทำงานตัวเองให้เสร็จ 2 คือทรัพยากรก็มีจำกัดทุกคนอยากได้ทรัพยากรอย่างเต็มที่ ความต้องการเหล่านี้ครับมันก็เลยทำให้เกิด conflict ได้ง่ายขึ้นนะครับงั้นการบริหารโครงการงานที่เป็นโครงการเนี่ยนะผู้บริหารโครงการก็ต้องมีทักษะเรื่องของการบริหาร conflict ด้วยเช่นกัน นี่คือความแตกต่างที่ผมหยิบมาให้เห็นครับว่า 2 ลักษณะงานนี้มีการบริหารแตกต่างกันอย่างไร